เมือง12นักกษัตริย์ ประวัติมากล่าวเรื่องจากครั้งก่อนนครศรีธรรมราชก่อนตั้งเป็นธานีตามพอลิงชื่อที่มีมาก่อนเป็นแดนดินศรีวิชัยกว้างไพศาลสืบลูกหลานบรรพชนบนสิ่งคอนพระเจ้าศรีธรรมโศกสร้างเมืองคอนหาดใส่แก้วจากดอนจนเป็นวังสร้างพระธาตุคู่เมือง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับวันนี้วันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2558 อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกของวันนี้นะครับไปติดตามปัญหาคราบสนิมบนยอดองค์พระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งอธิบดีกรมศิลปากรเขาก็ได้สั่งการให้ทำนั่งร้านขึ้นสำรวจและบูรณะให้แล้วเสร็จก่อนงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน 10 ครับ นี่แหละครับสีคล้ายกับคราบสนิมนะครับบนยอดองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งในวันนี้ครับนายบวรเวชรุ่งรุจีอธิบดีกรมศิลปากรพร้อมคณะได้เดินทางไปประชุมหารือกับนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและคณะทำงานเพื่อหาแนวทางแก้ไขครับโดยในที่ประชุมอธิบดีกรมศิลปากรเห็นชอบให้จัดทำนั่งร้านขึ้นสำรวจปลียอดพระธาตุเพื่อสำรวจและบูรณะเป็นการด่วนโดยคาดนะครับว่าสนิมดังกล่าวน่าจะเกิดจากเหล็กรัดรอบบัวคว่ำบัวหงายของปลียอดพระธาตุซึ่งจะทำการสำรวจไปพร้อมๆกับการบูรณะโดยใช้งบประมาณจาก3หน่วยงานได้แก่กรมศิลปากรจังหวัดนครศรีธรรมราชและวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารโดยจะเริ่มติดตั้งนั่งร้านในช่วงเดือนเมษายนและจะดำเนินการบูรณะให้แล้วเสร็จก่อนงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม 2558 ครับนอกจากนี้อธิบดีกรมศิลปากรยังได้แสดงความเห็นต่อกรณีที่จะมีการเจาะพิสูจน์อายุพระบรมธาตุเจดีย์และขุดค้นทางโบราณคดีในพื้นที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับว่าน่าจะใช้วิธีการศึกษาเปรียบเทียบทางโบราณคดีจะมีความเหมาะสมมากกว่าและก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นบัญชีมรดกโลกครับ มาติดตามสถานการณ์ภัยแล้งกันบ้างครับตอนนี้นะครับน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดเชียงรายก็ลดระดับลงครับเหลือ 2-4 เมตรเท่านั้นจากสภาวะฝนทิ้งช่วงและทางจีนเขาก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องสร้างพนังตลอดแนวตลิ่งริมน้ำโขงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่งในช่วงที่ระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงครับ เจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการครับเร่งนำเครื่องจักรทั้งรถแบ็คโฮขนาดใหญ่รถปรับหน้าดินและคนงานเข้าก่อสร้างพนังตลอดตลิ่งริมแม่น้ำโขงระหว่างอำเภอเชียงของกับอำเภอเวียงแก่นโดยเฉพาะที่บ้านแจมป่องครับ ตำบลหลายงาวครับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่งในช่วงที่ระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงในช่วงหน้าแล้งและก็น้ำหลากด้วยนายทรงกรดดวงหาคลังผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 สาขาเชียงรายเขาเปิดเผยครับว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกับลาวยังไม่แห้งมากนักเรือสินค้ายังคงเดินเรือได้แต่ว่าผู้ประกอบการบางรายเริ่มลดปริมาณการขนส่งสินค้าต่อเที่ยวลงเพื่อลดความเสี่ยงในการเกยตื้นซึ่งทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าหลังจากนี้เชื่อนะครับว่าระดับน้ำอาจจะลดลงอีกทั้งนี้เรือสินค้าจะมีปัญหามากที่สุดในช่วงเดือนเมษายนเพราะว่าน้ำโขงจะตื้นเขินมากที่สุดจนบางช่วงนะครับเรือสินค้าขนาดใหญ่ต้องหยุดเดินเรือส่วนเรือสินค้าขนาดเล็กเดินเรือได้ตามปกติแต่ต้องระวังโขดหินหรือว่าเกาะแก่งที่เรืออาจชนได้ซึ่งผู้ขับขี่ต้องมีความชำนาญและก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยครับ ส่วนพี่น้องชาวนาครับที่จังหวัดอุทัยธานีในหลายพื้นที่เขาต่างพากันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหันมาปลูกพืชตระกูลถั่วทดแทนการทำนาปรังครับหลังจากสถานการณ์ภัยแล้งเริ่มคุกคามอย่างหนักครับ หลังจากสถานการณ์ภัยแล้งนะครับเริ่มรุนแรงขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านและก็ชาวนาในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีต่างดิ้นรนหาอาชีพเสริมเพื่อทดแทนการทำนาปรังหาเลี้ยงครอบครัวครับโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานอย่างเช่นนางวัชรีสีแดงอายุ 56 ปีชาวบ้านวังเตยครับตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันบอกครับว่าได้ลงทุนปลูกถั่วและหรือว่าถั่วเหลืองซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยในพื้นที่ 6 ไร่ 2 งานลงทุนไปประมาณ 30,000 บาทโดยได้ผลผลิตเกือบ 10 ตันแล้วก็ขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อที่สวนกิโลกรัมละ 8 บาทได้เงินเข้ากระเป๋าเกือบ 80,000 บาทครับซึ่งเป็นผลกำไรที่ถือว่าดีเกินคาดและหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะลงมือปลูกถั่วและรอบใหม่ทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านและชาวนาบางคนที่ว่างเว้นจากการทำนาต่างแห่กันไปรับจ้างเก็บถั่วตามสวนต่างๆกันเป็นจำนวนมากทำให้มีรายได้วันละ 300-500 บาทนำมาจุนเจือครอบครัวบรรเทาความเดือดร้อนไปได้ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับยังอยู่กันในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ประสบปัญหาภัยแล้งและขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรครับไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตอนนี้ทางจังหวัดเขาก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรใน8อำเภอแล้วล่ะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือแบทแมนครับดาราตัวเอกในภาพยนตร์เรื่องแบทแมนซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของแฟนหนังชาวไทยตอนนี้นะครับก็ถูกทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำมาหาบเมล็ดพันธุ์ทานตะวันเพื่อหว่านลงไปในนาข้าวที่หมู่ 3 ตำบลปากจั่นอำเภอนครหลวงสร้างสีสันให้กับชาวบ้านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ตื่นตาตื่นใจกันเลยล่ะครับ ต่อจากนั้นนะครับนายวีรวุฒิปุตระเสรณีครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ทำการหยอดเมล็ดพันธุ์ดอกทานตะวันตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยแล้งหลังจากพื้นที่ 8 อำเภอมีความเสี่ยงสูงต่อภาวะขาดแคลนน้ำหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ได้ระดมสรรพกำลังส่งเจ้าหน้าที่แนะนำเกษตรกรปลูกพืชน้ำน้อยทดแทนการปลูกข้าวนาปรังในส่วนของอำเภอนครหลวงเป็นหนึ่งใน 8 อำเภอที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งครับเกษตรกรจึงหันมาปลูกดอกทานตะวันบนพื้นที่นาซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าการปลูกดอกทานตะวันแทนการปลูกข้าว 500 ไร่จะได้กำไรไร่ละกว่า 2,000 บาทดีกว่าการปลูกข้าวที่มีราคาต่ำนอกจากนั้นนะครับหลังจากดอกทานตะวันเหี่ยวเฉาแล้วก็ยังสามารถนำเมล็ดไปขายได้สอดรับกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จะมีประชาชนมาท่องเที่ยวเก็บภาพอีกทั้งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอีกด้วยล่ะครับแม่เห็นอย่างนี้แล้วนะครับหากจังหวัดไหนนะครับอยากจะสร้างความแปลกใหม่นำดาราดังแบบนี้มาสร้างสีสันในงานช่วยชาวบ้านแบบนี้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาก็คงจะไม่ว่ากันนะครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ครับในช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 จำหน่ายเข็มละ 300 บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022817233 กล้วยไม้สวยงามและคงทน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สื่อความหมายมากมาย ขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทยในทุกโอกาส ทั้งการประดับตกแต่ง การสร้างสรรค์งานศิลป์ การจัดประชุมสัมมนา งานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง เพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์เปิดตลาดทุกเสาร์อาทิตย์
กระทรวงคมนาคมขอความร่วมมือจากประชาชนให้งดการปล่อยโคมลอยในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากจะเกิดอันตรายต่อเครื่องบินและบ้านเรือน รวมทั้งทรัพย์สินอื่น ๆ ของประชาชน หรือตรวจพื้นที่ที่สามารถปล่อยโคมลอยได้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้บ้าน เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของส่วนรวม ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมาย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยดาพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเสียงชาวบ้านในวันนี้นะครับเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจังหวัดชลบุรีหลังจากมีรถบรรทุกวิ่งผ่านถนนตลอดทั้งวันแม้ว่าจะมีป้ายห้ามวิ่งนะครับติดเอาไว้แต่ก็ทำให้การจราจรติดขัดถนนชำรุดเสียหายวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาช่วยดูแลแก้ไขปัญหาให้โดยเร็วครับ นี่แหละครับป้ายห้ามรถบรรทุก10ล้อขึ้นไปทุกชนิดนะครับในช่วงเวลาที่กำหนดซึ่งตำรวจภูธรหนองขามนำมาติดไว้ด้านหน้าตลาดโต้รุ่งแยกตลาดรอดเอี่ยมแต่ว่าคนขับรถบรรทุกเหล่านี้ก็ไม่สนใจครับยังคงขับรถเข้ามาทำให้ประชาชนที่พักอาศัยในเครือสหพัฒน์ศรีราชาแล้วก็อยู่ริมถนนสายสุขาภิบาล 8 หมู่ 11 ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจำนวนมากเดือดร้อนจากปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วนครับนั่นก็คือเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาและเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับเนื่องจากว่ามีรถบัสจอดรับส่งพนักงานนอกจากนี้ก็ยังมีรถพ่วง 18 ล้อที่มารับส่งสินค้าในส่วนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ทำให้การจราจรติดขัดตลอดทั้งวันส่งผลทำให้การเดินทางและการค้าขายของชาวบ้านไม่ได้รับความสะดวกครับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก็บอกครับว่ารถบรรทุกพ่วงที่วิ่งเข้ามาบางคันวิ่งด้วยความเร็วสร้างความเดือดร้อนและก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุให้กับคนเดินถนนและรถยนต์ที่ใช้ถนนร่วมกันนอกจากนี้ก็ยังทำให้พื้นผิวถนนนะครับชำรุดจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างจริงจังต่อไปครับ ในช่วงนี้ครับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ผมจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพครับซึ่งชาวมุสลิมในจังหวัดยะลากับการเปิดฟาร์มเลี้ยงกวางขายสร้างรายได้อย่างงดงามเลยล่ะครับ นี่แหละครับฟาร์มกวางสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่ชาวมุสลิมในจังหวัดยะลานำเข้ามาเลี้ยงร่วมกับการเลี้ยงแพะสัตว์เศรษฐกิจเดิมซึ่งชาวมุสลิมนิยมนำไปประกอบเป็นอาหารรับประทานกันในช่วงพิธีงานบุญต่างๆนายอับดุลการิมอุเซงลานงเจ้าของฟาร์มเลี้ยงแพะกวางการิมในจังหวัดยะลาเล่าครับว่าไปซื้อสายพันธุ์กวางจากศูนย์วิจัยที่จังหวัดสระบุรีเดิมทีนะครับต้องการเลี้ยงเพื่อตัดเขาอ่อนกวางขายเท่านั้นแต่หลังจากที่ไม่สามารถขายเขาอ่อนกวางได้จึงได้เลี้ยงเพื่อขายเนื้อเพียงอย่างเดียวเลี้ยงมาประมาณ1ปีก็สามารถขายได้ที่ผ่านมาขายกวางไปแล้ว 600-700 ตัวในราคา 400-500 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งการเลี้ยงกวางนั้นง่ายกว่าเลี้ยงแพะมากกินอาหารก็ง่ายจะมีโรคนะครับก็เพียงแค่โรคปากเท้าเปื่อยเท่านั้นส่วนตลาดผู้บริโภคก็จะเป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเนื่องจากว่าราคาเนื้อกวางสูงกว่าราคาเนื้อวัวหรือว่าเนื้อแพะครับสำหรับพันธุ์กวางที่นำมาเลี้ยงเป็นพันธุ์รูซ่าพันธุ์ฟอลโลและพันธุ์ดาวอินเดียครับปัจจุบันขายกวางได้เดือนละ 40-60 ตัวก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีโดยมองนะครับว่าตลาดเนื้อกวางในอนาคตจะขยายได้อีกมากเลยล่ะครับ ในช่วงนี้ครับยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกครับกับ 11 เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดลพบุรีร่วมกับทุกภาคส่วนจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2558 สมพระเกียรติ 9 วัน 9 คืน โดยนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีแถลงว่า ภายในงานจะได้สัมผัสกับบรรยากาศย้อนยุค ซึ่งชาวลพบุรีพร้อมใจการแต่งชุดไทยทั้งเมือง ชมขบวนแห่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขบวนช้างม้า การแสดงขบวนทหารวางเปลี่ยนเวรทุกๆ1 ชั่วโมง การแสดงแสงสีเสียงอันยิ่งใหญ่ตระการตา การละเล่นของเด็กไทย และการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง งานจะจัดวันที่ 14-22 กุมภาพันธ์นี้ ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดสมุทรสาครร่วมกับชมรมร้านอาหารจังหวัดสมุทรสาครเปิดงานเทศกาลอาหารทะเลครั้งที่ 14 โดยมีร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานเปิดงานณบริเวณที่ดินคุณพรศรีแต้สิริ มีประชาชนสนใจร่วมงานและร่วมลิ้มลองอาหารทะเลสดปรุงเสร็จจากกุ๊กฝีมือดีระดับภัตตาคารโรงแรมกว่า 30 ร้าน คาดว่าปีนี้จะมีเงินสะพัดตลอดการจัดงานไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท งานจะจัดถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ นายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 14 เทศบาลเมืองแสนสุขและภาคเอกชนจัดระเบียบพื้นที่ชายหาดบางแสนโดยขอความร่วมมือผู้ประกอบการร่มเตียงขอให้เปิดขยายพื้นที่เพื่อให้มีช่องทางเดินลงทะเลและพื้นที่สาธารณะให้แก่นักท่องเที่ยวโดยเน้นเรื่องความสะอาดของชายหาดและบริเวณรอบๆชายหาดเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวนสัตว์เชียงใหม่ทุ่มเงิน 30 ล้านบาทสร้างศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กในการศึกษาหาความรู้ในรูปแบบใหม่โดยเตรียมเปิดในเร็วๆนี้ภายในศูนย์การเรียนรู้จะมีเนื้อหาความรู้ที่เหมาะสมกับเด็กในเรื่องการอนุรักษ์สัตว์ป่าการรักษาป่าและพลังงานมีผลงานวิจัยที่ประสบผลสำเร็จให้ได้ชมอีกทั้งยังมีห้องแสดงหนังขนาดใหญ่ที่จะใช้ฉายหนัง 4 มิติเพื่อเปิดการเรียนรู้โลกกว้างให้กับเด็กด้วยสำหรับสวนสัตว์เชียงใหม่ประสบความสำเร็จเพาะและขยายพันธุ์สัตว์ป่าหลายชนิดล่าสุดได้ลูกแกะภูเขาหรือแกะบาบารีเกิดใหม่จำนวน 2 ตัวที่มีความน่ารักและหาชมได้ยาก
มาถึงช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานเกษตรอำเภอฝางครับที่นั่นเขามีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกระเทียมครับโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับปุ๋ยเคมีลดต้นทุนการผลิตเพื่อสามารถนำส่งไปขายแข่งขันกับประเทศสมาชิกอาเซียนได้ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับกับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นแหล่งผลิตพืชผักแหล่งใหญ่ป้อนครัวไทยอีกพื้นที่หนึ่งเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้จะมีการเคลื่อนย้ายผลผลิตทางการเกษตรโดยเสรีทั้ง 9 ประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างมั่นใจสำนักงานเกษตรอำเภอฝางได้เข้าไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกษตรกรผลิตพืชผลทางการเกษตรให้มีคุณภาพปลอดสารเคมีเพื่อส่งไปแข่งขันยังตลาดกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนได้ พืชผลทางการเกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอฝางเข้าไปส่งเสริมวางแผนในด้านการปลูกมีทั้งข้าวโดยพัฒนาสายพันธุ์ข้าวที่มีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนลำไยส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกลำไยนอกฤดูเนื่องจากอำเภอฝางเป็นพื้นที่เหมาะสมปลูกลำไยนอกฤดูลิ้นจี่ซึ่งอำเภอฝางมีผลผลิตลิ้นจี่ที่มีคุณภาพโดยเฉพาะพันธุ์จักรพรรดิรสชาติอร่อยมีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทยรวมทั้งพืชผักสวนครัวเพื่อป้อนตลาดสมาชิกอาเซียนทั้ง 9 ประเทศ อย่างไรก็ตามกระเทียมถือเป็นผลผลิตทางการเกษตรอีกชนิดหนึ่งอำเภอฝางมีพื้นที่ปลูกมากถึง 30,000 กว่าไร่ ให้ผลผลิต 3,500 กิโลกรัมต่อไร่ และเป็นแหล่งใหญ่ในโซนเหนือที่มีพื้นที่ปลูกกระเทียมมากเมื่อเข้าสู่อาเซียน กระเทียมไทยก็ยังมีคู่แข่งอย่างเช่นกระเทียมที่นำเข้าจากประเทศพม่า ซึ่งเป็นกระเทียมของจีน แต่ทางนี้กระเทียมไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีกลิ่นฉุน มีรสชาติ สามารถใช้ประกอบอาหารได้ทุกอย่าง ส่วนกระเทียมจีนนั้นเหมาะที่จะบริโภคสดเท่านั้น ดังนั้นเมื่อสร้างความมั่นใจต่อผู้บริโภค ทั้งในประเทศและกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกันสำนักงานเกษตรอำเภอฝาง ได้รณรงค์สร้างความรู้ให้เกษตรกรผู้ปลูกกระเทียม ลดต้นทุนการผลิต โดยลดการใช้ปุ๋ยเคมี ผสมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงต้นกระเทียม เพื่อให้กระเทียมไทยมีคุณภาพ ทั้งนี้เมื่อทุกฝ่ายทั้งเจ้าหน้าที่การเกษตร รวมถึงตัวเกษตรกรเอง ที่มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตพืชผลทางการเกษตร เชื่อว่าเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ประเทศไทยจะขับเคลื่อนสินค้าเกษตรออกสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุวัฒน์คำหม่อม รุจิพรเตจะ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่รายงาน
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการครับ สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้ที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับ และในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยบรรยากาศความน่ารักของเจ้าจ๋อที่โชว์ความสามารถครับ ไม่ว่าจะเป็นการควงไฟ ควงกระบอง เล่นกีตาร์สามารถเรียกเสียงหัวเราะนะครับให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมในงานแถลงข่าวการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2558 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศอำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งงานนี้นะครับเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้ครับ ส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวง พร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้อย่าไปโดน